สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับที่ผมมาช้านะครับพอดีว่าติดธุระนะครับ ก็เลยมาช้านะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาของให้ดูแล้วกันนะครับ มีลูกค้าส่งของมา2ท่านนะครับ ก็มาจากพิจิตรท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยส่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ส่งมาจาก ทาง SCG นะครับทาง SCG สวัสดีครับพี่สมชาติ สวัสดีครับ สวัสดีครับใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ ก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นตัวแอดนำหน้าแบงก์ไทยแล้วก็เลข9 3ตัว อันนี้ผมตีราคาให้ฟรีนะครับ สวัสดีครับคุณสุริโย สวัสดีครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำให้ดูในทุกๆวันนะครับผม สวัสดีครับคุณเล็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเดี๋ยวมาเปิดของกันดีกว่านะครับ อันนี้จาก พิจิตรนะครับจากพิจิตรก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าสอบถามผมเข้ามาได้นะ สอบถามผมในไลน์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบราคาให้นะครับเดี๋ยวผมตอบราคาให้นะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนถามราคาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผม ในไลน์เนี่ยผมก็จะตอบได้เร็วนะ โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนเยอะมากเนี่ยก็รอนิดนึงนะครับ แต่ผมก็ดูให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับดูให้ทุกคนอยู่แล้ว ใส่อะไรมา โอ้โห โอ้โห ใส่เป็นนุ่นมานะครับผม <laughs> แหม โอเค นิ่มดีครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ต่อ เดี๋ยวจะไปยัดหมอนนะครับ ไหนมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ เอ๊ะทำไมมันยังหนักๆอยู่ มันมีอะไรอีกปะเนี่ย อ๋อ มีเหรียญ มีเหรียญอีกอ่ะโอเค อ่ะไม่น่ามีแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบงค์ร้อย รอ9งง พี่สมชาติ เดี๋ยวพิมพ์มาใหม่นะครับ รอเชลนี้ขอบคุณนะครับอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เหมียว สวัสดีครับ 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 ชอบมาติดตามตลอดค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแล้วกันนะ เอาเหรียญก่อนละกันนะครับเอาเหรียญให้ดูก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้อง นี่นะครับ กล้องขึ้นดีกว่า แบบนี้ดูง่ายกว่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญย่อยๆนะครับเป็นเหรียญย่อยๆมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ เผื่อที่บ้านใครมีนะจริงๆแบบเนี้ยผม แนะนำถ้าซื้อเก็บจริงๆอ่ะซื้อเป็นถุงนะตอนนี้ราคาเนี่ยไม่แพงนะไม่แพงนะครับตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับจะสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าสอบถามผมได้เลยนะสอบถามตอนนี้ได้เลยนะครับ นี้เป็น เจ้าฟ้าในวิจัยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญขัดเงาเนี่ยอันนี้แพงเลยนะ อันนี้แพงเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็น10 บาทขัดเงาก็แพงนะครับถ้าเกิดว่าเป็น600ขัดเงาเนี่ยอันนี้เขาเล่นกันเป็นแสนนะ600ขัดเงาเนี่ยตอนนี้เขาเล่นกัน 2-3 แสนนะ นะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเป็นเหรียญขัดเงา600 บาทขัดเงานะเขาเล่นกันเป็นแสนนะครับ มีอะไรอีก เนี่ย เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครมีเป็นถุงๆเนี่ยอันนี้จะราคาดีหน่อยเกือบเกือบหมื่นนะเมื่อก่อนเป็นหมื่นตอนนี้ drop ลงมานิดนึงนะครับdrop ลงมานิดนึงนะครับ เหรียญนี้นะครับผมโพสต์ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยนะครับด้านหลังมันไม่ใช่10 บาทนะครับของผมเป็น 9,000 นะถ้าเกิดว่าใครมีเป็นข้างหลังเขียนว่า 9,000 เนี่ยผมรับซื้อนะเหรียญละ 15,000 นะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับเผื่อว่ามีเพื่อนมีอะไร ของคุณมีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นค่า แนะนำให้แล้วกันนะครับผมมีเป็นค่าแนะนำให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าได้ซื้อขายกันเดี๋ยวผมมีค่าแนะนำให้เป็นที่น่าพอใจกันนะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เหรียญนี้ ไม่แพงนะครับ เนี่ยใครมีเหรียญแบบนี้เป็นถุงเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับมาถุงนึงเนี่ยหลายๆพันนะหลายๆพันนะครับใครมีเป็นถุงเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีอยากเก็บ นะครับ แล้วเก็บไว้แล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับคุณเก็บของที่ดีนะตอนนี้ยังไม่แพงมากนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยผมว่าราคาไปไกลนะแบบเนี้ยนะครับแบบนี้นะครับ ไหนเรามาดูมีอะไรอีก เนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรละนะครับพวกเหรียญ10 วาระแบบเนี้ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับส่วนใหญ่อะ เล่นกันเป็นถุงนะครับเป็นเศษๆเนี่ยราคาจะไม่ค่อยดีนะเป็นเศษราคาจะไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม เก็บก่อน ขออนุญาตเก็บก่อนขออนุญาตเก็บเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบงก์กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบงก์กันต่อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแบงก์70รับซื้อไหมครับ รับนะครับเป็นหมวดพอพานผมซื้อใบละ 5,000 นะครับ ถ้ามีเป็นหมวดพอพานนะข้างหน้านะ ข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้านะ ผมก็จำไม่ได้ละเลขท้ายมันด้านหน้าด้านหลังนะครับ ปกติจะเป็นหมวด9ทอใช่ไหม หมวด9ทอหมวด8ทอธงอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบหมวดพอพานอ่ะ จากทอธงเป็นพอพานอันนั้นแพงนะอันนั้นแพงนะครับอันนั้นถือว่าผลิตน้อยนะครับ นี่เป็นอะไร นี่เป็นเหรียญอะไรเอ่ย2520อันนี้สภาพผ่านใช้นะครับ สภาพผ่านใช้แบบนี้ราคาไม่ดีนะ ราคาไม่ดีส่วนใหญ่เก็บเป็นถุงดีกว่านะเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากสะสมนะครับแนะนำให้เก็บเป็นถุงนะอันนี้เขามีช่อสั้นช่อยาวนะครับอันนี้เป็นช่อยาวนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยแพงอะไรมากละช่อสั้นช่อยาว นะครับเดี๋ยวนี้ คนหันไปเล่นพวก เหรียญที่หายากๆจริงๆกันมากกว่านะ พวกเหรียญ10 บาทปี31อะไรพวกเนี้ยเก็บได้นะใครอยากเก็บอ่ะ แนะนำนะครับ10 บาทปี31 5 บาทปี46อะไรเงี้ย นะครับเก็บได้นะครับ ไหนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะอันนี้ก่อนนะครับ ผมเสียวโดนจริงเลย แน่ อันนี้เป็นแบงค์อะไรเอ่ย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับเหรียญ1 บาท2517รับซื้อไหมคะ รับนะครับถ้าเป็น ถุงเนี่ยราคาดีหน่อยนะราคาประมาณ 20,000นะถ้าเป็นถุงอะนะครับแต่ถ้าเป็นเศษเหรียญ ผ่านใช้เนี่ยนะครับหลักสิบนะหลักสิบนะครับแหมวันนี้เพิ่งโพสต์อันนี้ไปนะครับเพิ่งโพสต์อันนี้ไปแต่ว่าของผมจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะของผมจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดตรงนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษตัวสีแดงๆนะครับอันนั้นแพงนะแต่แบบเนี้ยไม่มีราคาเพิ่มนะแบบเนี้ยนะครับบอกก่อนนะครับ ไหนดูอันนี้หน่อยซินี่มีอะไร อันนี้พี่เขาไม่มีปกมาให้นะ แหม ไม่มีปก จะได้นะครับอันนี้จริงๆมีปกด้วยจะดีมากนะครับใครเก็บแบงค์พวกที่ระลึกพวกเนี้ยนะครับผมแนะนำให้เก็บปกไปด้วยนะครับบางทีแบงค์เปิดมาแล้วไปแลกเนี่ยนะครับแล้วเขาไม่ให้ปกมาเนี่ย น่าเสียดายนะน่าเสียดายนะครับผมเคยเจออยู่นะบางคนเนี่ยมีแบบเป็นปึ้งๆเลยนะครับแต่ไม่มีปกนะครับปกสำคัญมากนะครับบอกเลยกับพวกแบงค์ที่ระลึกพวกเนี้ยปกสำคัญมากนะครับเพราะมันจะครบชุดกันนะครับ ไหนขอดูหน่อยซิอันนี้มีอะไร อันนี้แบงค์10ไม่แพงนะไม่แพงนะครับแบบนี้ไม่แพงนะถ้าเป็นเลขสวยจะแพงนะครับถ้าเป็นเลขสวยจะแพงนะครับแบบนี้เล่นกันหลักสิบนะไม่แพงไม่แพง ขอดูหน่อย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็น แบงค์1 บาท ไหนดูหน่อยเซ โอ้โหอันนี้เคลือบ จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้มีราคาอะไรแล้วนะแต่อันนี้เคลือบนะครับอ๋อแสดงว่าเขาไปลงยันมานะครับไปลงยันมา โอ้นี่เป็นยันหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เป็นตาสแตมป์หลวงพ่อคูณนะครับ นี่เป็นอะไรส่วนใหญ่พวกที่มีตาปั๊มเนี่ยผมจะไม่ค่อยขายนะส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้แจกเพื่อนบ้างนะครับ <laughs> เก็บไว้เองบ้างนะครับแล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเล่นแบงค์นะครับมันก็สายแบงค์เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามียันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปสายพระเครื่องนะแต่สายพระเครื่องส่วนใหญ่เขาก็ ไม่ค่อยซื้อกันนะปกติแล้วอะนะครับตามปกติแล้วนะครับ อันนี้มีอะไรอีก นี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อนี่แบงค์10ไม่มีอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวผมไปเช็คสภาพให้อีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ แจ้งราคากลับไปนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมตีให้พี่เขาเท่าไหร่นะหรือว่าอาจจะไม่ได้ตีก็ได้นะครับอาจจะส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับเพื่อตีราคานะครับสำหรับใครนะครับที่ถ่ายรูปไม่เก่งนะครับ ใครที่ถ่ายรูปไม่เก่งเนี่ยนะครับ ถ้าสะดวกจริงๆเนี่ยก็คุยกันได้นะก็คุยกันได้นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะให้ส่งรูปมาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการที่ลูกค้าจะเสียเวลานะผมอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับ <laughs> ว่าผมมีอาชีพเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับแต่ผมกลัวลูกค้าจะ เสียเวลานะครับส่วนใหญ่ก็เลยจะให้ ส่งรูปมาตีราคาก่อนนะครับแต่จะมีเป็น VIP บางท่านนะครับที่เคยซื้อขายกันบ่อยแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องตีราคานะครับเพราะว่ารู้ว่ามีของกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม แจ้งราคากลับไปนะครับขอบคุณนะครับอันนี้จากพิจิตรนะครับเดี๋ยวมีอีกคนนึงนะครับอันนี้ส่งมาทาง SCG อันนี้ จะไม่ผิดเนี่ยยังไม่ได้ตีราคากันนะครับพี่เขาส่งมาให้ตีราคาแล้วก็ซื้อขายกันเลยนะครับเดี๋ยว พอดีพี่เขาบอกว่าพี่เขาขี้เกียจเก็บแล้วนะครับ อันนี้ จากไหนเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามาจากไหนนะ <laughs> ไม่ได้เขียนไว้นะครับอันนี้ส่งมาทาง SCG นะครับส่งมาทาง เป็นขนส่งของ SCG นะครับส่วนใหญ่ผมจะซีกับ เขาเรียกว่าอะไรแฟตกับเคอรี่นะครับแฟตกับเคอรี่นะครับ ส่วนอันเนี้ยนานๆทีจะมีคนส่งมาให้ผมนะ นานๆมากเลยนะครับนานๆมากเลย ไหนขออนุญาต ผมมากลัวจังเลยเนี่ยข้างในมันจะมีเป็นกรงเป็นกล่องเป็นอะไรไหมเนี่ย ผมนี่ยิ่ง <laughs> มือมานอยู่นะ โอเค ไหนดูหน่อยซิมีอะไร ข้างในมีอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ เหรียญบาทสีเหลืองมีราคาไหมครับ มีเหรียญบาทสีเหลืองด้วยเหรอ ลองส่งรูปมาให้ผมดูหน่อยได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทองคำนี่เป็นหมื่นเลยนะครับ มีนะเหรียญบาทเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมีนะครับมีนะมีเหมือนกันนะครับ1 บาทเป็นเหรียญทองคำเนี่ยนะครับมีเหมือนกันนะครับใครมีก็สบายไปนะครับ <laughs> ใครมีก็สบายไปนะครับ1 บาททองคำเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ พี่เขาบอกพี่เขาส่งมาแต่แบงค์นะครับคนนี้นะครับเหรียญไม่ได้ส่งนะครับ เพราะนั้น แกะดีๆหน่อย ต้องแกะดีๆหน่อย นี่เป็นอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นแบงค์ที่ระลึกนะครับ นะ โหเปิดอย่างกับเปิดกล่องพิซซ่านะครับ อันนี้ เป็นแบงค์20แบบ11นะครับ แบบนี้นะครับด้านหลังเป็นรูปเรือพญานาคแบบนี้นะอันนี้ตัวแพงเขาจะเป็นหมวด 52Z นะ 82Z นี้ไม่แพงนะ ตัว 52Z เนี่ยเป็นพันนะเป็นพันนะครับอันนี้รู้สึกว่าพี่เขาจะเก็บไม่ดีนะเห็นไหมมีรอยยับด้วยนะครับ พวกนี้เหรออันนี้เลขสวยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลขหามเห็นไหม เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีแหมผมเกือบแล้ว ถ้าเกิดว่า9 4 4 4แล้วลงเลข6เนี่ยเป็นเลข9เนี่ยอันนี้คือเลขสวยนะ อันนี้คือเลขสวยนะครับแบบนี้คือธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ8 8 4 8 6 6เนี่ยอันนี้ไม่สวยนะอันนี้ไม่สวยนะครับเลขสวยนะมันต้องมีแค่ต้องมีเลขแค่2ตัวเช่น8 8 8 4แล้วก็8 8 8นะครับอย่างเงี้ย เรียกว่าเลขสวยนะแบบนี้ไม่เรียกเลขสวยนะ แบบเนี้ยนะครับผมไม่แนะนำให้เก็บนะยิ่งพวกเลข3ตัวท้าย อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้เก็บนะครับไม่แพงนะไม่มีราคาเสียเวลานะครับเอาไป ซื้อข้าวกินดีกว่านะครับผมแหม อันนี้เป็น เลขสวยไหมเนี่ย อันนี้ถือว่า ไม่ได้สวยอะไรมากนะมีเพิ่มแหละแต่เพิ่มไม่เยอะนะครับ มีเพิ่มแต่เพิ่มเยอะอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร นะครับ อันนี้เป็นแบงค์1 บาทนะครับมาแบงค์1 บาท ดูซิล้างมาไหมเนี่ย ดูทรงแล้วนะครับ ดูทรงแล้ว ไหนดูซิ น่าจะรอดนะรอดครับอันนี้ไม่ล้างนะครับมาอันนี้ไม่ล้างเนี่ยแบงค์1 บาทไม่พับไม่ยับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ดูขอบนะครับมาดูขอบดูมุมนะครับมุมคมแบบนี้นะครับแสดงว่ายังไม่โดนน้ำมานะ แสดงว่ายังไม่โดนน้ำมานะครับถ้าเกิดว่า โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับพวก หลายๆคนเนี่ยนะครับแบงค์ที่มันพับมันยับมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยากแบบ อยากดัดแปลงสภาพนะพูดกันง่ายๆนะครับอยากดัดแปลงสภาพเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไปลงน้ำกันนะครับแต่ต้องเก่งจริงๆนะบอกก่อนนะครับต้องเก่งจริงถ้าเกิดว่าใครทำไม่เก่งเนี่ยใครทำไม่เป็นเนี่ยไปทำเนี่ยส่วนใหญ่พังนะครับเพราะว่าผมก็พังมาหลายใบแล้วนะครับแล้วก็เลิกทำไปนานแล้วด้วยนะครับแหมทำยังไงก็พังนะครับต้องเป็นคนใจเย็นนะต้องเป็นคนใจเย็นนะครับแล้วก็ต้องรู้สูตรด้วยนะครับผมไม่แนะนำให้ไปทำนะเพราะว่าถึงทำมายังไงผมก็ดูรู้นะครับสำหรับแบงค์ที่ไปผ่านการล้างผ่านอะไรมาเนี่ยนะครับไปปรับแต่งนะครับไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะครับ อันนี้เป็น แบงค์5 บาทโทมัสนะครับ อันเนี้ยตัวเลขสีแดงเนี่ยจะแพงนะครับใบเป็นหมื่นนะแบงค์5 บาทเนี่ยพวกเนี้ยนะครับพวกแบงค์5พวกแบงค์10 บาท20 บาท5 บาทถ้าเป็นเลขสีแดงเนี่ยแพงหมดนะครับถ้าเป็นเลขสีแดงเนี่ยแพงหมดนะครับ อันนี้ราคาเนี่ยไม่ค่อยแพงนะพวกนี้หลักร้อยนะครับมาพวกนี้หลักร้อยนะครับพวกนี้หลักร้อยนะครับ แบงค์ตองต้องแบบไหนบ้างคะ คือเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ต้องเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดนะถ้า8ก็คือ8ทั้งหมดนะ ไม่รวมหมวดนะครับไม่รวมหมวดนะครับ อย่างเช่นนะครับอย่างเช่น 7D นะครับแล้วตรงนี้เป็นเลข3ทั้งหมด นะครับ 7D อันนี้เป็นเลข3ทั้งหมดอันนี้ก็คือเลขตองนะ2อันเนี้ยไม่เกี่ยวนะครับ ตรงเนี้ยก็ถ้าตรงนี้เป็นเลข3ทั้งหมดก็เป็นตองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 7D แล้ว777อันนี้เขาเรียกว่าตองเบิ้ลหมวดนะครับก็คือตองเบิ้ลหมวดนะครับก็คือเบิ้ลตัวหมวดเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดอันนี้คือก็จะราคาดีนะครับก็จะราคาดีนะครับก็จะราคาดีกว่าเดิมนะครับแพงแหละนะครับ สวัสดีครับคุณเจต้อมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีแบงค์รอ9 0หน้า0 0หลังครับ ถ้าศูนย์มันต้องศูนย์ทั้งหมดนะครับถ้าศูนย์มันต้องศูนย์ทั้งหมดนะครับถ้าศูนย์บางตัวเนี่ยเขาไม่ได้เล่นกันนะครับเขาไม่ได้เล่นกันนะครับใบ500ด้านหลังพระราชินีนั่งพับเพียบรับไหมคะ ถ้ามีเป็นแหนบเนี่ยรับนะแต่ไม่แพงนะครับไม่แพงจริงๆถ้าเป็นพวกเนี้ยผมจะแนะนำให้สะสมไว้ก่อนนะครับในอนาคตเนี่ยแพงแน่แล้วค่อยเอามาขายผมนะผมชอบ มาซื้อผมทำเฮ้ยเอามาขายผมตอนแพงๆดีกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราเก็บมากกว่านะครับผมสำหรับใครนะครับอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าก็สอบถามผมเข้าไปได้ที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยแล้วก็เลข9 3ตัวนะครับก็ หรือว่าจะมาใน เพจนี้ก็ได้นะครับในเพจนี้ก็ได้แต่อาจจะ delay ช้าหน่อยนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าอยากรวดเร็วเนี่ยก็ LINE แอดดีกว่าแนะนำนะครับผมเฮงๆรวยสุขภาพแข็งแรงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับเวลาประมาณ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะครับวันนี้ช้านิดนึงนะครับพอดีว่าติดธุระนะครับต้องขออภัยนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย